ปัญจวัคคีย์ทั้งห้า อันมีโกณฑัญญะ เป็นผู้รู้ธรรม เป็นผู้รองรับธรรมของพระพุทธเจ้า ว่าธรรมของเพิ่นประเสริฐ มีสักขีพยาน จึงได้เกิดขึ้นเป็นรัตนตรัย ดังที่ในบทธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรบรรทายว่า อัญญาสี วัตโพ โกณฑัญโญ อัญญาสี วัตโพ โกณฑัญโญ บัดนี้โกณฑัญญะรู้แล้วหนอ รู้แล้วหนอ เพิ่นว่า คันฮู้แล้วก็แสดงว่าธรรมของพระองค์มีผู้ฮู้ตาม ถ้าผู้ฮู้ตามแล้วก็เกิดพระรัตนตรัย ธรรมจักร ธรรมก็ได้หมุนไปเพื่อความสงเคราะห์แก่โลก มื้อนี้เฮาผู้เกิดในเคิ่งพุทธันดรก่อนพุทธกาล บ่ได้เห็นหน้าพระชินสีห์ แต่ว่ายังเกิดทันยุคของเพิ่นที่มีพระธรรม ให้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยว คันว่าเรื่องเข้าพรรษานั้นเป็นเรื่องของพระ แต่หมู่เฮาก็เป็นผู้ปฏิบัติธรรม อย่างขี้ร้ายก็ให้มันหนีไทบ้าน 3 เดือนนี้เฮาสิเฮ็ดอิหยัง อย่าเฮ็ดแนวมันง่าย อย่าเว้าไปพอให้มันแล้วๆ นั่นคือสันดานของคนชั่ว สันดานของคนชั่ว มันมีดังโบราณเพิ่นสอนไว้ว่า ขี้เหล้านี่กินเปรี้ยว ขี้เหนียวกินเค็ม ขี้เล็มกินซ่า ขี้ซ่ากินหวาน ขี้คร้านกินดูดู แต่หมู่เจ้าสิเลือกเอาว่าหมู่เจ้าสิเป็นอิหยัง แต่ว่าสิให้เลือกก็มันก็ง่ายแต่สันดานเจ้าของ เฮามาฝึกจุดนี้ เฮามาทรมาน เฮาเอาร่างกายเฮาเป็นอารามของพระธรรมมัน ให้เพียร เพียร อยากเก่งต้องเฮ็ดให้มันมีตบะ ทุกข์เท่าใดความอดทนนั้นเกิด คันความอดทนเกิดก็เป็นตบะ เป็นธรรมะ ตบะก็เกิดขึ้นเพราะการบำเพ็ญเพียรนี่ละ บารมีก็เกิดขึ้นเพราะการบำเพ็ญเพียรละ บ่มีพระพุทธเจ้าผู้ใดย่างไปเซเว่นแล้วบรรลุอรหันต์ดอก พระองค์ก็พากเพียรบ่น้อยอสงไขยตั้งแต่จำได้ ปานนั้นเพิ่นยังบ่บรรลุมื้อหนึ่งมื้อเดียว เฮานี่ปรารถนาอีหยัง หาอีหยังอยู่ เฮาบ่ทันเพิ่น แต่ว่าเฮายังทันผู้เพิ่นไปทางหน้าอยู่ คือองค์พระศรีอริยเมตไตร เฮายังมีเรือลำหนึ่งถ่าหมู่พาหมู่เฮาสิไปข้ามฝั่งโมฆะสงสารอยู่ แต่ว่าเฮาบ่มีเงิน เฮาต้องหา เฮาต้องสะสม กล่าวคือบารมีนี่ล่ะ เฮ็ดให้มันได้ ปีนี้ชาตินี้มันได้อย่างหนึ่ง ไปปีหน้าชาติหน้าได้อย่างหนึ่ง สะสมสะสมไปทันเพิ่น ก็จะได้ข้ามเรือไปนำเพิ่น ก็จะได้โมมฝั่งนำเพิ่น บ่ทุกข์บ่เกิดอีก เว้าจั่งซี้สิว่า ไผอยากได้นิพพานก็ไปโลด ก็สิว่าบ่แม่น เฮามาฝึก เฮามาหา เฮามาฝึก เฮามาหา ธรรมของพระพุทธเจ้าบ่มีซื้อบ่มีขายดอก แต่คันผู้ใดบ่เชื่อขาดทุน ขาดทุน ขาดทุน สมองกับจิตบ่แม่นของอันเดียวกัน สมองเป็นเพียงรูปขันธ์ซื่อๆ บ่แม่นจิต ฝึกจั่งใดก็ซ่าง ให้มันแยกมันสมองกับจิตออกจากกัน ความรู้สึกบ่แม่นจิต มันสมองบ่แม่นจิต เป็นเพียงรูปนาม เป็นเพียงสังขาร ดึงแยกให้มันออกโดยการปฏิบัติ จะเห็นจิตอันผ่องใสดอก จิตมันคือหยัง แต่ว่าบ่ได้ให้ปัญหาให้ว่าสมองกับจิตคนละอย่าง สมองเป็นเพียงรูปนามขันธ์ซื่อๆ แต่ว่าจิตเป็นอีกแบบหนึ่ง กายสังขารนี่เป็นของรูปนามขันธ์ เมื่อฮอดวันสลายมันก็ดับของมันไป แต่ว่าจิตนี่มันบ่ดับ มันสิเร่ร่อนไปเกิดในภพภูมิต่างๆ อีก เฮ็ดจั่งใดล่ะ จะเอิ้นว่าผู้ฝึกจิต เอาให้มันได้เด้อ เอาให้มันได้ อย่าให้มันง่าย อย่างขี้ร้ายเล่นมาเบิด 9 เดือนแล้วล่ะ อีก 3 เดือนนี่ 3 เดือนที่ในช่วงเข้าพรรษานี่ คันแม่นผู้เพิ่นปฏิบัติเหนือโลกนี่ 3 เดือนเพิ่นกินแต่เหล้า 9 เดือนเพิ่นสิเซากิน แต่ว่าจั่งเฮายังไปตามโลกอยู่ ก็ 9 เดือนก็กินธรรมดาอยู่ดอก แต่ว่า 3 เดือนนี่คอยฝึกฝนไปเด้อ ผู้มีปัญญา ฮอดมื้อมีปัญญามื้อหนึ่งขึ้นมาแล้ว 3 เดือนบ่ต้องเฮ็ดคือเขาก็ได้ 9 เดือนเฮ็ดคือบ่คือหมู่ก็ได้ เป็นปีที่บ่ไร้จากเหตุผล เป็นปีที่บ่ไร้จากความเป็นโมฆะบุรุษ มีใจใฝ่หา มีใจพากเพียร เรียนรู้ทรงจำ นำทำอยู่ปฏิบัติ สำคัญกับคำเว้าที่ตนเรียกว่าตนเป็นผู้ปวารณาเป็นพุทธมามกะ เป็นพุทธะแล้ว ต้องปลูกโพธิจิตขึ้นมาในจิตในใจ ฉะนั้นแล้วก็ขอเรียนเชิญเจริญท่านทั้งหลาย ผู้สนผู้เห็นในศีลในธรรม บ่ละประมาท บ่ขาดหนีคอง ใจมันเศร้ามันหมอง มันเฮ็ดดีได้นี่ จักหน่อยคันเชื่อมั่นในคุณครูบาอาจารย์ในศีลในธรรม ชีวิตบ่ตกต่ำดอก มันค่อยเจริญขึ้น เจริญขึ้น เว้นจากเสียจากการฆ่าสัตว์ เว้นเสียออกจากการลักทรัพย์ เว้นเสียออกจากการผิดกามคุณ เว้นเสียออกจากการโกหก เว้นเสียออกจากของมึนเมา เฮาได้เกิดมาเป็นมนุษย์ บ่แม่นของยาก คันเฮ็ดให้โตเจ้าของต่ำจักหน่อยก็ไปเกิดเป็นหมา หมามันหยาบเด้ งัวควายมันเป็นสัตว์เดรัจฉาน พวกนี้คำว่าเดรัจฉานแปลว่า แม่นเสพกามก็เสพ เสพกามก็เสพหยาบๆ บ่มีความละอาย หมา ควาย งัวพวกนี้ ช้างพวกนี้ บ่มีความละอาย จั่งใดว่ามันบ่มีความละอาย ตั้งแต่ผ้ามันก็บ่นุ่ง ย่างพาบ้านหำฟัดตอแลงตอแลงอยู่มันยังเฮ็ดได้ เพราะพวกนั้นมันเป็นของหยาบ มนุษย์ไคขึ้นกว่าสัตว์จักหน่อย จั่งหาผ้ามาปกปิด เพื่อมีความละอาย คันมีความละอาย เฮ็ดจั่งใด จั่งสิฮู้จักว่าเจ้าของละอายต่อหยัง เทวดาสิเป็นได้ บ่แม่นจ้างเป็น บ่แม่นสอบเป็น ให้มีหิริโอตตัปปะ หิริความเกรงกลัว โอตตัปปะความละอายต่อบาป เกรงกลัวและละอาย ย้านมันผิดเพิ่น ย้านมันผิดเสียบาป คนหมู่นี้มีหัวใจความเป็นเทวดา ตั้งแต่บ่ทันตายแล้ว เป็นมนุษย์เทโว เป็นมนุษย์เทพ สิเฮ็ดอยู่ในคนบ่เห็นก็ซ่าง แม้นเป็นความชั่วคนผู้นั้นจักละอายเกิดขึ้นในใจของเขา หมู่นี้อะ เอิ้นว่ามนุษย์เทโว มนุษย์เปโต แม่นอยู่กลางแจ้งกระทำบาป บ่ได้ละอาย อิจฉาริษยา จี้โกงปล้นจี้เอาเปรียบทุกรูปแบบ หมู่นี้แม่นบ่ตายก็ได้เป็นเปรต เพิ่นเอิ้นว่ามนุษย์เปโต เฮาทั้งหลายผู้มีธรรมเด้อ มาได้ให้เป็นมนุษย์เทโว เป็นมนุษย์ผู้มีหัวใจเป็นเทวดา พร้อมแล้ว กราบ